นี่หมอก็แรงเจ๊ก
อ่า
ตูได้ใส่ไก่ลอตื่นกีดาวลอ ลูแม่ตื่นกีดตัววาวลอ
เดี๋ยวแปลให้ฟัง ขอให้ ลูกชายของเขากับลูกสะใภ้ใหม่ ประสบความสำเร็จหน้าที่การงาน ขยันอดทน
ขอให้มีความสุขทั้งคู่ตลอดไปตลอดชีวิตค่ะ
วันนี้เสร็จสิ้นงานแล้วโล่งอกมาก งานน้องชายสุดที่รัก ก็อยากให้มันมีความสุขรักน้องนุ่นตลอดไป
I've looked for love in stranger places, but never found someone like you. Someone whose smile makes me feel I've been holding back, and now there's nothing I can't do. 'Cause this is real and this is good. It warms the inside just like it should. But most of all, most of all, it's built to last. It's built to last.
ก็ตื่นเต้นนิดหน่อยอะครับ เพราะว่าแขกเข้ามาร่วมงานค่อนข้างเยอะแล้วก็ทุกสายตาก็มองมาที่เรา เขาเป็นคน น่ารักแล้วก็รู้สึกเป็นคนที่มีความจริงใจอะ ก็อยากให้น้องนุ่นเป็นคนที่น่ารักแบบนี้ตลอดไป
ต่อไปก็เป็นครอบครัวแล้วจะดูแลเขาให้ดีที่สุดค่ะ
And there's no escaping it for you. 'Cause this is real and this is good. It warms the inside just like it should. But most of all, most of all, it's built to last. It's built to last.
ผมก็ขออวยพรให้ทั้งคู่มีความสุขมากๆนะฮะตลอดไปแล้วก็ให้มีลูกเยอะๆก็แล้วกันนะมีลูกหลายๆคน
ในการครองคู่ จะต้องนำ ความรัก และความเมตตามาใช้ในการครองคู่ มีหน้าที่การงานที่เจริญก้าวหน้า มีชีวิตครอบครัวที่มั่นคงและมั่งคั่ง และมีบุตรธิดา ที่น่ารัก แข็งแรง เป็นกำลังที่ดีของชาติต่อไป ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณท่านประธานในพิธี นายแพทย์พีรพงศ์ภาวะสุทธิไพศิษฐ์และภรรยา ที่ให้เกียรติเราสองคนในวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณแขกทุกท่านที่ทำให้งานวันนี้สมบูรณ์ลงได้ ขอขอบคุณครับ
This is real and this is good. It warms the inside just like it should. But most of all, most of all, it's built to last.
พี่ไฟฝากดูแลนุ่นด้วยนะ เราดูแลมาตลอดแล้วต่อไปเป็นหน้าที่ของเธอแล้ว
Consider the best when we
น้องไฟที่พี่แอบมองอยู่ทุกวี่ทุกวันแต่ว่าน้องนุ่นก็นะ ไปซะก็เลยเอ่อแต่ที่เห็นเป็นนุ่นนะนะนุ่นเป็นคนดีพี่ก็เลยยอม ถ้าเป็นคนอื่นพี่ไม่ยอมนะเนี่ย
ก็อย่างอื่นพี่โอไม่รู้นะคะ น้องนุ่นน้องไฟแต่งานนี้อ่ะพี่โอพาคนมาศึกษาดูงานนะน้อง
เอ๊ะเอาลูกกี่คนดีอ่ะทีมวอลเล่เลยแล้วกันเนาะหกคนนะจ๊ะ
นุ่นไปพี่ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองค่ะ
รักกันมากๆตลอดไปนะคะ
Most of all, it's built to last.
ก็จะดูแลเขาให้ดีตลอดไป <laughs>